สรุปให้ใน 2 นาทีกับประเด็นครูเต้ยขนมและอดีตพ่อตาปะทะคารมเดือดสะสางปัญหาครอบครัวสะสม The Keypoint News จะสรุปให้ฟังค่ะ ครูเต้ยอดีตครูสอนดนตรีที่ผันตัวมาเป็นนักร้อง ได้แยกทางกับขนมศศิกานต์อดีตภรรยา โดยมีลูกกัน 2 คน โดยแต่ละฝ่ายและคนรอบข้างปะทะคารมกันดุเดือดในโซเชียลมาโดยตลอด ขนมได้ระบายว่าตอนขนมกับครูเต้ยคบกันและตั้งครรภ์ลูกคนแรก ครูเต้ยและครอบครัวไม่อยากให้เปิดตัวเพราะกลัวแฟนคลับจะหาว่าคบซ้อนและกระทบกับเรื่องงาน ซึ่งขนมก็ไม่พอใจเพราะต้องการคบอย่างเปิดเผย แต่ภายหลังครูเต้ยก็ได้เปิดตัวขนมและลูกตอนที่ลูกคนโตอายุ 1 ขวบ ต่อมาขนมท้องลูกคนที่ 2 และเมื่อบอกครูเต้ย ครูเต้ยบอกว่าขนมสร้างแต่ปัญหา และต้องการให้ยุติการตั้งครรภ์ ซึ่งภายหลังครูเต้ยได้อธิบายว่าเป็นเพียงความคิดชั่ววูบ เพราะกลัวว่าจะไม่มีเวลาให้ลูกทั้งสองคน และตอนนี้รักลูกทั้งสองคนมาก ระหว่างที่ขนมตั้งครรภ์ลูกคนแรก พ่อของขนมต้องย้ายมาอยู่ดูแลขนมแทนครูเต้ย ดูแลงานบ้านซักเสื้อผ้าให้ครูเต้ยทุกอย่าง เพราะครูเต้ยทำงานไม่มีเวลาดูแล พ่อจึงไม่พอใจที่ครูเต้ยทำให้ขนมต้องลำบากทำให้อนาคตของขนมที่กำลังจะได้เป็นแอร์โฮสเตสต้องจบลง แล้วสุดท้ายชีวิตครอบครัวก็มีปัญหา หลังจากเลิกกันขนมขอค่าเลี้ยงดูลูกเดือนละ 50,000 บาทต่อคน แต่เต้ยอยากให้เบิกตามใบเสร็จมากกว่า และบางครั้งก็ไม่เห็นด้วยกับบางใบเสร็จ หรือมีการสร้างบิลปลอม ซึ่งทางฝ่ายขนมก็อ้างว่าค่าใช้จ่ายบางรายการไม่มีบิล ตอนนี้ทั้งครูเต้ยและขนมก็มีแฟนใหม่ แต่ครูเต้ยไม่อยากให้เปิดตัวแฟนใหม่ทั้งสองฝ่าย เพราะเป็นห่วงความรู้สึกลูก แต่ขนมเคยพาลูกไปออกโซเชียลกับแฟนใหม่ และก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าแฟนใหม่ดีกว่าพ่อที่ให้กำเนิดอีกทำให้ครูเต้ยโกรธ ส่วนพ่อของขนมที่ช่วยเลี้ยงหลาน ครูเต้ยก็อ้างว่าสูบทั้งบุหรี่และกัญชาทำให้ครูเต้ยเป็นห่วงสุขภาพของลูกมาก ซึ่งพ่อของขนมก็รับปากว่าจะเลิกให้แล้ว แล้วคุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรบ้าง ถ้าชอบสรุปข่าวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ